สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาจะทอดปลาทูทำน้ำพริกปลาทูจ้ะทุกคน ทอดปลาทูกันจ้า ผมใส่ไฟอ่อนไป แม่วาไฟขึ้น ทอดปลาทูจ้ะทุกคนเดี๋ยวทำน้ำพริกปลาทู แม่วาซื้อมาปลาทู3 เข่ง3 เข่ง 100จ้ะทุกคน ต้องใส่ทอดได้4 ตัวเดี๋ยวก็ทอดอีกที ว้าวตัวใหญ่จ้ะทุกคน ปลาทูทอดเสร็จแล้ว4 ตัวจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวแม่วาวันนี้ทำน้ำพริกปลาทูทำ4 ตัวเลยค่ะทุกคนตัวใหญ่อยู่นะ ก็นี่แม่วาอบ จะอบพริกหยวกใส่ด้วยจ้าทุกคนพริกหยวกสีขาวแล้วก็สีแดงจ้ะ เดี๋ยวจะไปคั่วพริกกระเทียมหัวหอมจ้ะแต่ว่าถ้าพริกหยวกแม่วาอบเอาเดี๋ยวจะไปคั่วกับ พริกแดงจ้ะทุกคนพริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมหัวหอมจ้ะ น้ำพริกปลาทูวันนี้ทุกคน จ้ะเพื่อนๆทุกคนเราก็แล้วมันลอกออกแล้วค่ะทุกคนลอกเปลือกออกจ้ะ แม่วาอบเอานะคะทุกคน ใส่พริกหยวกด้วยเห็นน้องเลเขาชอบกินแบบพริกหยวกอะทุกคน เอาเนื้อพริกหยวกใส่ตามเข้าไปน้ำพริกปลาทูมันจะอร่อยจ้ะ เราก็มาลอกออกเอา เพราะว่าเปลือกมันจะเหนียว จ้ะ ลอกออกลอกง่ายจ้ะทุกคน อบแล้วก็พักแป๊บนึงให้เขาเย็นก่อน ค่อยมาลอก อันนี้สีแดงแม่วาก็ลอกเสร็จแล้วจ้ะสีแดง ใส่สีแดงด้วยเขาจะได้แบบสีสันสวยงาม จ้ะลอกเสร็จแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวไปแกะปลาทูต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่วาก็คั่ว พริกกระเทียมเรียบร้อยนะคะทุกคนคั่วเสร็จเรียบร้อยจ้ะจ้ะร้อนๆเลยจ้ะเดี๋ยวแม่วาก็จะตำนะทุกคน เดี๋ยวแม่วาตำพริกกระเทียมก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ พริกกระเทียมเสร็จแล้วค่อยแม่วาค่อยเอาพริกหยวกลงไป พริกหยวกแดงกับหยวกแดงกับหยวกขาวจ้ะ ตำพริกแดงกระเทียมแล้วก็ หอมแดงละเอียดเลยทุกคนแม่วาก็จะใส่พริกหยวกลงไปจ้ะ ใส่พริกหยวกลงไปเลย ตำพริกหยวกต่อจ้ะทุกคน ตำพริกหยวกต่อให้ละเอียดเหมือนเดิมจ้ะแล้วค่อยเอาปลาทูใส่ทีหลังจ้ะ คนจ้าแม่ว่าไอ้แกะปลาทูเรียบร้อยจ้า ที่แรกว่าสิเฮ็ด ว่าสิป่นปลาทูเนาะว่าสิป่น4โตแต่ว่ามันตัวใหญ่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ว่าก็เลยเอาป่น3โตก็พอจ้ะนี่จ้ะแกะแล้วจ้ะ3โตจ้ะทุกคน เทลงไปเลยจ้ะ ตัวใหญ่จ้ะพี่น้องมันก็เลยหลายๆ ตำเลยจ้าทีนี้ หิวข้าวเด้พี่น้องท้องก็ฮ้อง <laughs> จ้ะ ตำให้มันแหลกจ้ะ สิเผ็ดบ่น้อแม่ว่าใส่พริกหลายจ้ะ พริกแดงก็หลาย ถ้าว่ามันเผ็ดเกินไปแม่ว่าก็สิอาจสิแกะใส่อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ย้านลูกกินบ่ได้มันสิเผ็ดจ้ะ เดี๋ยวลองไอ้ซิมปรุงแล้วซิมเบิ่งก่อน จ้ะ เดี๋ยวมาปรุงกันจ้า ตำแหลกแล้วจ้ะพี่น้องแม่ว่าต้มน้ำปลาร้าจ้ะทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มน้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าใส่เลยจ้า ใส่สัก3ทัพพีก่อนจ้ะ ใส่ผงนัวนิดนึงจ้ะ ใส่ผงนัว แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวจ้ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิชอบพี่น้องว่าเปรี้ยวหรือบ่เปรี้ยวแล้วแต่จ้ะ ก็กะเอาเด้อ ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่วา แต่ว่าเราลองชิมเบิ่งก่อนจ้ะ ถ้าบ่เปรี้ยวก็จั่งใดจั่งเติมจ้ะพี่น้อง ตำจ้ะ คลุกเข้ากันก่อน ตำๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้หลายอยู่เด้ แม่วาบ่ได้ใส่น้ำหลายจ้ะพี่น้อง แบบตำแบบตำแห้งจ้ะ ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ ลองชิมเบิ่งก่อน ถ้าว่าบ่นัวเดี๋ยวฉันก็เติมน้ำปลาจ้ะพี่น้อง นี่ก็ต้นหอมผักชีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นหอมผักชีลงไป ต้นหอมผักชีตำร่วมกันเลยจ้ะ อุ้ย หอมหอมจ้ะ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อนจ้ะ ได้หลายคักจ้ะ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บพี่น้อง แต่บ่ค่อยเปรี้ยวปานใด ใส่มะนาวอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ เผ็ดจ้ะ กินกับข้าวคงจะพอดีอะพี่น้อง มะนาวสองหน่วย <laughs> ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงก่อนจ้ะ จ้ะ เรียบร้อยจ้า แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับข้าวเหนียวผักหลายๆ โอ้ เข้ากันดีคักจ้ะ มาจ้ะ ตักเลยจ้า นี่จ้ะทุกคน หลายๆ คักจ้ะ จ้ะ นี่มีอีกจ้ะ <laughs> ทุกคนจ้า ตำเรียบร้อยจ้า มากินกับแม่วาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ จ้า กินข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวคลิปนี้แม่วาขอตัวก่อนนะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า